รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการกระปุกปัญญา รายการที่จะมาให้ความรู้ความคิดสร้างสรรค์แล้วก็สร้างแรงบันดาลใจในหลาย ๆ เรื่องราวนะครับ วันนี้พาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่จังหวัดสุโขทัยกับสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานสุโขทัยนะครับ วันนี้เราจะมาดูกันในเรื่องของการส่งเสริมของทางรัฐบาล กับผู้ที่มีรายได้น้อยกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ วันนี้เขามีการฝึกอบรมกันด้วยครับคุณผู้ชม วันนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราพา คุณผู้ชมครับวันนี้เราพาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานสุโขทัยนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปดูในเรื่องของการฝึกอาชีพต่างๆ ว่าวันนี้บุคลากรของเราเนี่ยมาให้ความรู้ในเรื่องใดกันบ้าง เราจะมาพูดคุยกันถึงบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกันสักนิดหนึ่งกับโครงการที่ทางสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ วันนี้ผมอยู่กับคุณกรชัยนคราวัฒน์ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานสุโขทัยตอนนี้อยู่กับเราแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผอ.ครับ เดี๋ยวให้ผอ.ให้ความรู้คุณผู้ชมสักนิดนึงเกี่ยวกับโครงการพัฒนาสวัสดิการกับผู้ที่มีรายได้น้อยครับ
ครับ ก่อนอื่นต้อง เรียนให้ทราบก่อนว่าสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานสุโขทัยเนี่ยนะครับเป็นหน่วยงานที่สังกัดอยู่ในกระทรวงแรงงานนะครับกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน ซึ่งในภารกิจที่จะให้เข้าไปพบกับผู้รับการฝึกในวันนี้เนี่ยเป็นภารกิจที่ได้รับมอบหมายมาโดยเฉพาะในส่วนของเรื่องการ พัฒนาศักยภาพของผู้มีรายได้น้อย
ครับ
ที่ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยนะครับซึ่งจะมี
ครับ
กลุ่มเป้าหมายก็คือรายได้ขั้นต่ำกว่า 30,000 บาทต่อปี
อืมครับ
นะครับต่อคน ซึ่งโครงการนี้นะครับชื่อโครงการก็คือโครงการเพิ่มศักยภาพผู้มีรายได้น้อยนะครับที่ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เพื่อสร้างงานสร้างอาชีพ แล้วก็เพิ่มรายได้และความมั่นคงในชีวิตนะครับ ซึ่งประกอบด้วย 2 กิจกรรมด้วยกันในสำหรับโครงการนี้นะครับ
ครับ
เป็นกิจกรรมแรกก็คือกิจกรรมในการฝึกอาชีพเสริมเพื่อการมีงานทำนะครับหรือการประกอบอาชีพอิสระ
ครับ
ตรงนี้เรามีด้วยกันอยู่หลายหลักสูตรด้วยกันนะครับคือตั้งแต่ 3 หลักสูตร 18 ชั่วโมง 30 ชั่วโมง และ 60 ชั่วโมง
ครับ
นะครับ ก็อาทิเช่นในเรื่องของการทำขนมไทยการประกอบอาหารไทยนะครับการทำศิลปะประดิษฐ์
อื ม ครับ
แล้วก็อื่นอีกมากมายรวมทั้งหมด 58 หลักสูตรด้วยกัน
ครับผม
นะครับซึ่งตรงนี้ นะครับจะเป็นการฝึกอาชีพเสริมเพื่อให้เพิ่มโอกาสในการมีงานทำแล้วก็มีรายได้ในตรงส่วนตรงนี้นะครับของผู้ที่ประสงค์สำหรับเป้าหมายของ จังหวัดสุโขทัยเนี่ย
ครับ
ได้รับเป้าหมายมาสำหรับกิจกรรมนี้ 7,171 คน นะครับ
อืม
ส่วนกิจกรรมที่2นะครับเป็นกิจกรรมที่เรานำมาฝึกในส่วนของสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานในตรงนี้นะครับเป็นกิจกรรมการส่งเสริม
ครับ
การฝึกอาชีพในหลักสูตร ช่างเร่งด่วนนะครับหรือช่างอเนกประสงค์หรือช่างชุมชน
ครับ อื ม
นะครับ ตรงนี้เราได้รับเป้าหมายนี่หมายถึงว่าคนที่มีความประสงค์
ครับ
ในการที่ ต้องการพัฒนาทักษะอาชีพที่ลงทะเบียนเอาไว
คือมีการต่อยอด ค้รับ
นะครับกับระบบของกระทรวงการคลัง
ครับ
ทั้งหมด 344 คน
อืม
นะครับที่จะเข้ารับการพัฒนาในเรื่องของ
ครับ
ช่างอเนกประสงค์หรือช่างชุมชนในตรงนี้
คือแสดงว่าเขามีสิทธิ์เลือกใช่ไหมครับผู้อำนวยการในเรื่องของว่าเขาอยากได้อาชีพเสริมหรือมีการต่อยอดอาชีพเนื่องจากเขามีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่เขาควบคุมในเรื่องของวงเงินที่ทางรัฐบาลมอบให้
นะครับ ใช่ครับ ครับ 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 ใช่ครับ
อย่างงี้คือถ้าสมมุติเขาเข้ามาฝึกเนี่ยเขาได้อะไรบ้างครับในเรื่องของเกี่ยวกับตัวบัตรเอง
ครับ
เงิน
คือตรงนี้ ผู้มีรายได้น้อย
ครับ
ที่มีรายได้ต่ำกว่า 30,000 บาท
ครับ
นะครับ ตามปกติก็จะมี ในเฟสแรกก็คือทางรัฐบาลเนี่ยก็จะมีเงินเข้าไปในบัตรสวัสดิการเพื่อใช้จ่ายอยู่แล้วนะครับ300
ครับ
บาท
อืม
แต่ถ้าหากว่า เขาเข้ารับการพัฒนาเนี่ย ทางรัฐบาลจะเติมเงินให้อีก200 บาท
ครับ
นะครับต่อคนนะครับซึ่งตรงนี้คือ ในระยะแรกนะครับระยะที่2ก็คือในเรื่องของการพัฒนาเนี่ยจะมีอยู่หลากหลายกระทรวงด้วยกัน
ครับ ครับผม
นะครับซึ่งกระทรวงแรงงาน ก็เป็นส่วนหนึ่งในนั้นนะครับซึ่งอย่างที่ผมได้เรียนกิจกรรมไปให้ทราบแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
ผู้ที่เข้ารับการฝึกไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมที่1หรือกิจกรรมที่2เนี่ยจะได้รับเบี้ยเลี้ยงนะครับในการเข้าฝึกอบรมวันละ180
ครับผม
บาท
อืม180 บาท
นะครับ ที่เข้าฝึกอบรมนะครับ
ครับ
แล้วก็ มีพิเศษก็คือว่าในส่วนของช่างชุมชนเนี่ย
ครับ
นะครับ ผู้ที่ผ่านการฝึกอบรมไปแล้วเนี่ย เราจะมีเครื่องมือแจกให้ในการประกอบอาชีพถูกต้องครับเพราะว่าถ้าฝึกอบรมไปแล้วเนี่ย
มีเครื่องมือให้ด้วย นะครับ
มีทักษะทางด้านช่างแต่ไม่มีเครื่องมือ
ครับ
เขาก็ไม่สามารถที่จะเอาไปประกอบอาชีพตรงนี้ได้
คือแสดงว่าเหมือนเข้ามาตัวเปล่าเลยนะท่านผอ.ก็คือเข้ามาปุ๊บรับความรู้แถมรับอุปกรณ์ในเรื่องของการนำไปต่อยอดอาชีพได้ด้วย
ถูกต้องครับ ครับใช่ครับ
โอ้อย่างนี้ครับผอ.เห็นบอกว่ามีในเรื่องของขนมไทยมีในเรื่องของอาชีพต่างๆมากมาย
ครับ ครับ
เขามีการจับมือร่วมกันของหน่วยงานภาครัฐที่ไหนบ้างฮะที่มีการจับมือร่วมกัน
ในตรงส่วนตรงนี้เนี่ยก็มีหลายหน่วยงานเข้ามาช่วยเช่น ในส่วนของเรื่องของการจัดสรรกลุ่มเป้าหมายอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งมีจำนวนมากเนี่ย
ครับ
ทางกระทรวงมหาดไทยนะครับโดย สำหรับจังหวัดสุโขทัยก็คือโดยการนำของท่านผู้ว่าท่านพิพัฒน์เอกภาพันธ์นะครับในการที่จะมีสั่งการให้แต่ละอำเภอเนี่ยได้ดำเนินการในการ
ครับ ครับ
รวบรวมกลุ่มเป้าหมายนะครับ แล้วก็เพื่อจัดกลุ่มตามความประสงค์ของเขาที่ดำเนินการที่ในการจัดฝึกอบรมในครั้งนี้ในส่วนของหน่วยงานกระทรวงแรงงานเองที่รับภารกิจในตรงนี้เนี่ยทุกหน่วยงานก็ร่วมกันในการดำเนินการในการเข้าไปประสาน
ครับ ครับ
นะครับกับผู้นำชุมชนต่างๆในการรวบรวมกลุ่มเป้าหมายโดยทางสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานสุโขทัยเองก็จะเป็นคนเข้าไปดำเนินการในการจัดการฝึกอบรมในตรงนี้
ครับ ก็มีการช่วยเหลือรวมไปถึงเขาได้เรียนในสิ่งที่เขาอยากจะเรียนนี่ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญ
ถูกต้องครับ เพราะว่าทุกหลักสูตรทั้งหมดเนี่ยที่เราดำเนินการเนี่ย ต้องตรงกับความประสงค์ของผู้ลงทะเบียนว่าต้องการประสงค์ที่จะฝึกอาชีพในสาขาอะไรเราก็ไปจัดดำเนินการให้ตรงตามนั้นนะครับพยายามที่จะ
ครับ ครับผม
ดำเนินการ ให้ตาม ความประสงค์ของผู้ที่ลงทะเบียนจริงๆแล้วจุดประสงค์ก็คือในหนึ่งหมู่บ้านเนี่ยหนึ่งคนนะครับเข้ามารับการพัฒนาเพื่อเป็นช่างประจำหมู่บ้านนั้น
ประจำกลุ่มประจำหมู่บ้านไปเลยนะฮะ
หรือประจำชุมชนนั้นเพราะว่าตามพื้นที่ห่างไกลเนี่ย
ครับ
จะพบว่า ช่างต่างๆเนี่ยถูกต้อง
ไม่มีช่างช่างหายากเหลือเกิน
เวลามีปัญหา ไม่มากนักเล็กๆน้อยๆเช่นไฟดับน้ำไม่ไหล
ครับ
ระบบ ประปามีปัญหานะครับท่อสุขภัณฑ์อุดตัน
ครับ
สายฝักบัวชำระหรืออะไรต่างๆในระบบต่างๆเหล่านี้หรือกระเบื้อง ที่มันชำรุดจะซ่อมแซมหรือผนังที่ชำรุดอะไรต่างๆเหล่านี้บางทีปัญหาเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยจำเป็นที่จะต้อง
ครับ
ใช้ช่างโดยเฉพาะแต่ถ้าห่างไกลเนี่ย
ครับ
เราผลิต
ครับ
บุคลากรในตรงส่วนตรงนี้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วก็ผู้มีรายได้น้อยเนี่ยเพื่อที่จะไปประจำเป็นช่างชุมชนเอาความรู้ตรงนี้ไปใช้แล้วก็สร้างงานสร้างอาชีพในตรงนั้นนะครับ
ครับ ครับผม นี่ถือว่าเป็นสิ่งดีมากเลยนะครับที่ทางรัฐบาลพยายามผลักดันด้วยให้กับกลุ่มที่สามารถสร้างอาชีพนำไปต่อยอดอาจจะเป็นครูกอขยายไปครูขอก็ได้วันนี้ต้องขอขอบคุณท่านผอ.มากๆเลยที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับในเรื่องของโครงการตัวนี้ให้มากยิ่งขึ้นนะครับขอบคุณมากครับ
ครับใช่ครับ ครับ ครับผมครับ ครับยินดีครับขอบคุณครับ
ครับผมรายการของเรายังมีสาระที่จะให้คุณผู้ชมได้รับชมกันต่อเดี๋ยวเราไปดูในจุดต่อไปกับบุคลากรที่จะสอนน้องๆ คุณผู้ชมครับในวันนี้นะครับหลักสูตรที่พวกเขาจะได้เรียนรู้กันเนี่ยมีด้วยกัน2หลักสูตรนะครับก็คือมีด้วยกัน2ประเภทนั่นเองแล้วก็ตอนนี้ครับผมยืนอยู่กับบุคลากรที่มาให้ความรู้ในเรื่องของเครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วก็ระบบไฟต่างๆนะครับผมยืนอยู่กับดาบตำรวจสุทธิพงษ์เกิดโตครับตอนนี้อยู่กับเราแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมเดี๋ยวผมขอถามพี่สักนิดนึงในเรื่องของการให้ความรู้ตรงนี้เรามีการสอนเป็นหลักสูตรยังไงบ้างครับ
ครับผมครับ อ๋ออันนี้เป็นหลักสูตรของ ช่างอเนกประสงค์นะครับ ช่างชุมชนนะครับ
ครับ
หลักสูตรทั้งหมด 60 ชั่วโมงนะครับแต่ว่าเป็นวิที่ผมรับผิดชอบคือ
ครับ
18 ชั่วโมง
18 ชั่วโมง
นะครับนอกนั้นก็เป็นสาขาช่างประปา
ครับ
นะครับแล้วก็สาขาช่างปูกระเบื้อง
ครับผม
เพราะฉะนั้นบุคลากรที่มาอบรมกับเรานั้นนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นผู้ที่มีรายได้น้อยนะครับมีผู้มีรายได้น้อยนะ
ครับ ก็คือมีการฝึกการให้ความรู้ต่างๆเดี๋ยวเท้าความมานิดนึง18
ก็ ครับผมครับ
ชั่วโมงเนี่ยเราเริ่มต้นสอนตั้งแต่อะไรเลยครับสมมุติว่าคนไม่เป็นเลยอย่างเงี้ย
ครับหนึ่งเราก็จะบอกเกี่ยวให้ความรู้เกี่ยวกับความปลอดภัย
ครับ
ความปลอดภัยคือเกี่ยวกับเครื่องไม้เครื่องมืออะไรต่างๆนะครับ ถ้า เช่น วงจรไฟฟ้าภายในบ้านสมมติว่าไฟดับ
ครับผม
มันเกิดจากสาเหตุอะไรฟิวขาดหรือหลอดขาดอะไรถ้าเราผ่านการอบรมตรงนี้ไปแล้ว
ครับ ครับผม
เราสามารถไปแก้ไขที่บ้านได้ครับ
คือมีการให้รู้กันก่อนเลยว่าสาเหตุมันเกิดขึ้นจากอะไรคือให้เราไปตรวจเช็คในเรื่องของขั้นตอนต่างๆก่อนที่จะมีการลงมือทำจริง 18 ชั่วโมงเราจะใช้ในเรื่องของการให้ความรู้เนี่ยประมาณกี่ชั่วโมงครับ
ครับ ครับผม ครับ ครับผม ก็ประมาณ 17 ชั่วโมง หลังจากนั้นอีกเหลืออีก1 ชั่วโมงก็คือ เราจะมีการประเมินทดสอบครับ
คือฝึกไปเรื่อยๆมีการทั้งฝึกทั้งให้ความรู้ควบคู่กับการได้ลองทำจริง1ชั่วโมงเราจะประเมินว่าคุณผ่านเกณฑ์ไหม
ใช่ครับ
ในเรื่องของการฝึกไฟฟ้าตรงนี้
ครับผมครับ
เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังของเรากันก่อนเลยฮะตอนนี้ขมักเขม้นกันมากๆเลยครับอาจารย์
ครับผม ครับผมครับ
อย่างนี้คือเขากำลังทำอะไรกันอยู่ครับตอนนี้ที่เราฝึก
อันนี้คือการต่อวงจรนะครับ วงจรที่ให้ทำมันมี2ชนิดนะครับ
ครับ
อันนี้เขาเรียกว่าตู้เบรกเกอร์นะครับ
ครับผม
เบรกเกอร์ ส่วนอันนี้ส่วนใหญ่ ชาวบ้านเรายังเป็นคัทเอาท์อยู่นะครับ
ครับ
แต่รุ่นใหม่เนี่ยการไฟฟ้าหรือว่าทาง เขาออกเป็นกฎหมายใหม่แล้วจะต้องบ้าน รุ่นใหม่จะต้องมีเบรกเกอร์ควบคุมนะครับควบคุม
เบเกอร์ นี่คือเป็นอะไรที่ปลอดภัยกว่าชนิดนั้นถูกต้องไหมฮะอย่างนี้
ก็คือถ้ารุ่นใหม่นะครับ ตอนนี้ก็จะตัดได้เลยนะครับเพราะว่า
ครับ
เกิดกระแสเกินนะครับ กระแสเกินน่ะเบรกเกอร์ตัวนี้ถ้าเราเปิดอยู่นี้นะครับ
ครับ
ถ้ากระแสเกินน่ะตัวนี้จะตัดไปเลยนะครับ
ตัดเองโดยอัตโนมัติถ้าสมมุติว่ามีความผิดพลาดหรือว่าเกิดปัญหาในเรื่องของระบบไฟในบ้าน
เพราะใช่ครับ ถูกครับ ครับ อันนี้คือแก้การลัดวงจรได้ดีนะครับ
ครับ
ถ้าเกิดการลัดวงจรกระแสเกินว่าตัวนี้ก็ทำหน้าที่ตัดโดยอัตโนมัติเลยครับ
ครับผม อันนี้คือเราก็มีการให้ความรู้ตรงนี้ด้วยว่า2 ระบบเป็นยังไง
ให้ครับแล้วเนี่ย ก็เนี่ยส่วนใหญ่ผู้อบรมเขาทำนะครับเขาเดินเขาทำอยู่ ครับ
ต้องขอถามพี่สักนิดนึงฮะว่าเรารู้สึกว่าเวลาที่เรามาฝึกอบรมเกี่ยวกับในเรื่องของไฟฟ้าเนี่ยเรารู้สึกกลัวไหม
ถามได้เลยครับถามได้
ทีแรกมันก็กลัวนะฮะแต่ว่า
ครับ
พออาจารย์เขาแนะนำมั่งอะไรมั่ง เริ่มที่ว่าจะทำได้
อืมคือมีความกล้าขึ้นมานะฮะ
กล้าขึ้นมา
สามารถว่า ข้างบ้านเขาไม่ได้มาอบรมนะแต่เราก็สามารถช่วยเหลือเขาได้
ครับ ครับผม
ครับและอีกอย่างก็เป็นการไม่ต้องไปเสียค่าใช้จ่ายเราทำเองได้นะครับ
ครับ ครับผมใช่เลย
ก็เข้ากับเศรษฐกิจพอเพียง
ครับผมนอกเหนือจากในเรื่องของระบบไฟภายในบ้านเห็นบอกว่ามีการสอนในเรื่องของเครื่องใช้ไฟฟ้าด้วย
นะครับ ใช่ครับ
เดี๋ยวเราไปดูเดี๋ยวให้อาจารย์พาไปดูสักนิดนึงฮะสำหรับการให้ความรู้ในเรื่องของเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆไม่ว่าจะเป็นหม้อข้าวหรือเตารีดนะที่ทุกคนมีอยู่ตามบ้านอยู่แล้ว
ครับผมครับ ก็ ใช่ครับใช่ครับ
สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับตรงนี้สวัสดีครับเดี๋ยวให้อาจารย์พูดถึงตรงนี้สักนิดนึงครับว่าเรามีการให้ความรู้ตรงไหนกันบ้าง
ส่วนใหญ่แล้วปัญหาของหม้อข้าวนะครับ
ครับ
ปัญหาของหม้อข้าวเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย หุง
ครับ
ไม่ทันจะสุกเลยเด้งแล้ว
ครับผม
เลยไม่ได้กินข้าว
อืม
นะครับเวลาเราจะหุงต้มหุงแกงไหนเราก็ต้องกดใช่ไหมครับ
ครับ
กดตัวนี้
อืม
นะครับมันก็จะ
เป็นตัวบังคับควบคุมนะครับ
ตัว ครับตัวเทอร์โมสตัทเนี่ยมันจะมีแม่เหล็กอ่อนอยู่ในนั้นนะครับเลยกระแสไฟเราเปิดปุ๊บเนี่ยกระแสไฟไปกระตุ้นปุ๊บว่าแม่เหล็กเขาก็ทำงานเขาก็ขยายแบบว่า
ครับ
ขยายความร้อน
ครับ
นะครับไปที่แผ่นฮีตเตอร์หรือแผ่นทำความร้อนถ้าเรียกตามบ้านๆนะเข้าใจง่ายคือแผ่นทำความร้อนนะครับ
ครับผม
แล้วส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าสปริงมันอ่อนหรือแม่เหล็กมันอ่อนมันเสีย มันก็จะทำแป๊บเดียวพอร้อนร้อนมันก็ดีดออกแล้ว
ครับ อื
นะครับมันก็คือไม่สุกเพราะฉะนั้นการซ่อมเราก็ต้องเปลี่ยนตัวนี้
ม ครับ
ตัวเทอร์โมสตัทนะครับ แล้ว บางทีชาวบ้านเขามาเขาบอกว่า ไฟไม่เข้าเลยอาจารย์
ครับ
ไฟไม่เข้าเราก็ต้องทดสอบดูจากวงจรไฟฟ้าก่อนว่า มันเกิดจากอะไรเพราะในหม้อข้าวเราจะมีทั้งชุดอุ่น
อืม
และชุด หุง
ครับ
นะฮะ นี่ ตัวนี้นะครับคือเทอร์โมฟิวนะครับ
ครับผม
เทอร์โมฟิวเขาจะมีอุณหภูมิเขาอยู่
ครับ
นะครับ เวลาถ้ากระแสเกินตัวนี้ฟิวตัวนี้ก็จะ safe ไว้จะ
ครับ
ขาด
อืม
นะครับ safe ขาดก็กระแสไฟไม่สามารถที่จะจ่ายไปในวงจรได้
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ตรวจเช็คที่เทอร์โมฟิวถ้ามันขาดเราก็จัดการเปลี่ยนให้เขา
อืม เดี๋ยวให้อาจารย์พูด กับคุณผู้ชมสักนิดนึงครับ สำหรับใครที่สนใจอยากจะมาฝึกฝนแบบนี้ครับว่าจะต้องทำอย่างไรหรือว่าสามารถที่จะพูดคุยยังไงติดต่อยังไงบ้างครับอาจารย์
อ๋อสำหรับที่นี่นะครับคือสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดสุโขทัยนะครับ ส่วนใหญ่แล้วนะครับ ลูกหลานท่านที่ยังไม่มีงานทำหรือเรียนไม่จบนะครับ ไม่จบปวช ปวส แต่มีความรักอยากรู้ในด้าน การเรียนรู้สาระ หลาย ๆ สาขาช่างนะครับ ในศูนย์ในสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานของเราเนี่ยมีหลายสาขาช่าง เช่นเชื่อมนะครับ ไฟฟ้าแอร์นะครับ รถยนต์ มอเตอร์ไซค์เย็บผ้าอะไรต่างๆนะครับ สามารถให้ลูกหลานมาเรียนได้นะครับหนึ่งความรู้อย่างน้อยก็ป.6 ขึ้นมานะครับป.6
ครับ
ขึ้นแล้วก็ อายุ 15 ปีขึ้นไปนะครับ จนถึง เนี่ย70จะ6 70 แล้วยังมาเรียนได้เลยนะครับ
อืม คือความรู้ติดตัวเสมอ
ครับผมครับ
นะครับก็คือไม่มีใครที่จะรู้สึกว่าการเรียนรู้เนี่ยจะหยุดอยู่ในวัยใดวัยหนึ่ง สามารถที่จะมาหากันได้เรื่อยๆครับผมวันนี้ขอบคุณอาจารย์มากเลยนะครับที่มาร่วมพูดคุยกัน
ได้ครับได้เลย ครับผมครับ
เมื่อสักครู่นี้ครับคุณผู้ชมเราไปดูกับอีกหนึ่งการให้ความรู้ไปแล้วกับการให้ความรู้ในเรื่องของช่างไฟฟ้านะครับแต่เรายังมีการให้ความรู้ในวันนี้เนี่ยอีก2ช่างด้วยกันไม่ว่าจะเป็นช่างที่ปลูกกระเบื้องแล้วก็อีกช่างหนึ่งคือช่างประปานะครับระบบน้ำต่างๆวันนี้ครับเราก็อยู่กับบุคลากรอีกท่านหนึ่งครับคุณสุภวัฒน์ม่วงสุขตอนนี้อยู่กับเราแล้วสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อาจารย์ครับหลักสูตรตรงนี้กำลังขมักเขม้นเลยเกี่ยวกับเรื่องการปลูกกระเบื้องหลักสูตรตรงนี้มีการฝึกอบรมกี่ชั่วโมงครับ
ครับ ใช่ครับ 18 ชั่วโมงครับวันละ 6 ชั่วโมงเพราะฉะนั้นจะอยู่ในเกณฑ์3
ครับ
วัน
ครับ3 วันเรียนวันละ6ชั่วโมง
ภาค ใช่ครับ
3 วันนี้ครับอาจารย์
ใช่ ครับ
มีการเริ่มการให้ความรู้ตั้งแต่แบบไหนอะฮะตรงนี้
ภาคทฤษฎีของเราของกรมพัฒน์เราเนี้ยจะอยู่ในเกณฑ์3 ชั่วโมงครับนอกนั้นอีก15
ครับ
ชั่วโมงเราจะเป็นภาคปฏิบัติหมดเลย
ต้องเน้นปฏิบัติ
ต้องเน้นปฏิบัติให้3 วันเนี้ยเราจะทำยังไงให้ผู้กำลังฝึกนี่ต้องเป็นต้องปฏิบัติจริง
แต่ว่าเราก็ต้องมีการให้ความรู้อย่างที่อาจารย์บอกคือมีการมานั่งพูดคุยกันก่อนให้ความรู้ว่าอุปกรณ์ต่างๆรวมไปถึงการที่จะปูกระเบื้องได้แบบนี้จะต้องมีการทำอะไรกันบ้าง
ครับ ใช่ ใช่ครับ
แล้วตอนนี้ที่เขากำลังปูกระเบื้องกันอยู่นี่คือเป็นกระเบื้องผนังฮะอาจารย์
ครับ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 ตอนนี้กระเบื้องผนัง
อย่างนี้เรามีการสอนก็คือเป็นกระเบื้องผนังแบบนี้เลย
ผนังแล้วก็ จะมีปูพื้นด้วยครับ
อ๋อเราสามารถที่จะให้เขานำความรู้ตรงนี้ไปใช้ได้ทั้งผนังแล้วก็พื้น
ครับครับในคอร์สเนี้ยครับพอ3 วัน3 วันเนี้ย
อย่างนี้คือทุกครั้งที่แบบมีการฝึกอบรมกันไปเนี่ยคือพอจบหลักสูตรแล้วเขาได้ไหมฮะตรงนี้ความรู้
ครับ อ๋อ ได้ครับได้ครับแล้วไม่ใช่ได้ความรู้อย่างเดียวทาง ของเรานะครับจะได้เครื่องมือไปด้วย
ครับ คือได้เครื่องมือด้วย
นะครับครับครับภายในกล่อง
ได้เบี้ยเลี้ยงด้วยเพราะผมคุยกับผอ.
ครับเบี้ยเลี้ยงด้วยครับใช่ครับ
ไปตั้งแต่ต้นรายการแล้วคือมีทั้งเบี้ยเลี้ยงแล้วก็พอมาฝึกอบรมแล้วพอจบหลักสูตรมีการประเมินได้เครื่องไม้เครื่องมือกลับไป
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
ประกอบอาชีพกันด้วย
ได้ใช่ครับ
อย่างนี้เรามาให้ความรู้คุณผู้ชมสักนิดนึงครับอาจารย์
อืมครับ
การปูกระเบื้องเนี่ยปกติแล้วเวลาที่ เรา สร้างบ้านหรือว่าอยากจะซ่อมแซมบ้านสักนิดหนึ่งสมมติมีกระเบื้องแตกอยู่แผ่นหนึ่งอย่างนี้
อืม ใช่ครับใช่ครับ
เราต้องทำยังไงครับเป็นทริคให้กับคุณผู้ชมสักนิดหนึ่ง
ครับ มีคลิปอ๋อครับหนึ่งเราต้องหากระเบื้องลายเดิมอะ
ครับ
ถูกไหมครับ
ลายเดิมเลยเอามาซ่อมแซม
ใช่ครับ ใช่ครับ
โดยจะต้องรื้อทั้งแผ่นเลยหรือเปล่าฮะหรือว่า
หรือเฉพาะที่แตกครับ
ครับ
แผ่นที่แตกเราก็
แผ่นที่แตก
ใช้สกัดแล้วลูกหนูไล่ขอบมันออกมาแต่ละแผ่น
แบบนี้นะคุณผู้ชม
สมมุติเอาแผ่นนี้ถูกไหมครับเราก็ไล่ออกมาครับเอาแผ่นหนึ่ง
ครับ
แล้วไปหาแผ่นที่มันลายเดิมครับ
ครับ
ลายเดิมมาใกล้เคียง
เอามาซ่อมแซมโดยปกติแล้วเนี่ยปูกระเบื้องกับปูกระเบื้องผนังกับปูกระเบื้องพื้นเนี่ยใช้ปูนแบบเดียวกันหรือเปล่าครับปกติแล้ว
ใช่ครับ ก็ได้ครับก็ได้นะครับแต
เป็นใช้ประเภทไหนอาจารย์
่ ถ้าเป็นผนังส่วนใหญ่เขาจะใช้ปูนกาว
ครับ
ปูนกาวนะครับนะ
ปูนกาวนี่คือซื้อมาปุ๊บแล้วก็ผสมน้ำแล้วก็สามารถทำได้เลยเห็นว่ามีในเรื่องของประปา
ผสมได้เลย ครับประปาครับ
ระบบน้ำด้วยตอนนี้ก็กำลังทำกันอย่างสนุกสนานเลย
ใช่ครับ ใช่ครับกำลังขมักเขม้น
อันนี้คือเป็นการทำการเรียนแบบไหนครับเนี่ยที่กำลังทำกันอยู่
อ่า อันนี้เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าท่อ อ่างสุขภัณฑ์นะครับ
ครับ
รวมๆเลย
ครับ
นะณตอนนี้เป็นอ่างอยู่นะครับคาดว่า
ก็คือเป็นอ่างล้างหน้านะครับ
ใช่ใช่ใช่ครับ
เราสอนในเรื่องของการติดตั้งเลยเลยว่าตั้งแต่การติดตั้งชิ้นนี้ลงมาถึง
ใช่ครับ ใช่ครับ
ระบบน้ำต่างๆ
ใช่ครับ
อ๋อสอนหมดเลยเหรอฮะอาจารย์
ครับครับเช่นการติดตั้งเนี้ยเราใครๆก็ติดตั้งได้แต่เวลาของเราพอติดตั้งปุ๊บมันจะต้องให้ได้ระดับให้ได้มาตรฐานเขา
ครับ
เห็นไหมครับ
โอ้สามารถนี่เลยครับคุณผู้ชมถ้าเราดูกันแบบนี้นะครับ
ใช่อืม เห็นไหมครับ
มีการทำที่วัดแล้วก็ระนาบเป็นมาตรฐานเดียวกันเลย
มาตรฐานเลยครับให้ได้มาตรฐานทุกอย่างครับ
ก็คือถ้าสมมุติว่าเขาเอาความรู้ตรงนี้ไปต่อยอดอาชีพก็คือเป็นช่างที่มีมาตรฐานคนหนึ่งเลยถูกไหมฮะ
ได้เลยได้ในระดับหนึ่งเลยครับ
หลักสูตรตรงนี้ชั่วโมงเหมือนกันป่ะครับ
เหมือนกันครับ18ชั่วโมงอันนี้ทฤษฎี3ชั่วโมงอีก15ชั่วโมงเราจะเน้นปฏิบัติแบบนี้ให้ได้งานจริงครับ ว่างานจริงเวลาขันเป็นยังไงนะครับนะมันรั่วมันย้อยเราจะทำยังไง
ครับ อย่างนี้แสดงว่าอาจารย์ก็ลงไปให้ความรู้แบบใกล้ชิดเลยหรือว่าถ้าสมมุติว่าเขามี
ครับครับครับ
เกิดข้อสงสัยยังไงเราก็ให้ความรู้แล้วก็บอกชี้แจงเขาไปทุกขั้นตอนนะฮะ
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับเห็นไหมครับแต่ละท่อจะต้องวัดด้วยเซตด้วยระดับให้ได้มาตรฐานครับใช่ครับ
อาจารย์ครับเดี๋ยวให้ฝากสำหรับคุณผู้ชมที่กำลังชมรายการอยู่สักนิดนึงว่าอยากได้รับความรู้อย่างเงี้ยเหมือนกันในเรื่องของการทำประปาต่างๆหรือว่าการทำเป็นช่างอเนกประสงค์เราจะแนะนำยังไงครับหรือว่าเดินทางมาที่ตรงนี้ได้ยังไงมั่ง
อ่า อื ม อ่า อยากให้ หลายๆคนนะครับใช้ที่ตอนนี้รับข้อมูลกันอยู่ว่าที่มาฝึกเนี้ยบางทีไม่ได้อะไรเลย นะให้เข้ามาที่สถาบันนะครับสถาบันเรา
ครับ
ว่าเวลาฝึกกี่วัน และผลตอบแทนเป็นยังไงนะครับนะวัสดุเป็นยังไงเราได้ปฏิบัติงานจริงไหมใช้งานได้ไหม นะส่วนที่รับข้อมูลมาครับบางพื้นที่บางอำเภอเนี่ยเขาไม่เข้าใจ
อาจจะแบบว่าได้รับความรู้
อืม ใช่ครับ
ได้รับมาว่า มาปุ๊บไม่ได้อะไรกลับไปหรอก
ใช่ใช่ครับ
อันนี้เป็นความรู้ที่ผิดๆแน่นอน เพราะว่าตั้งแต่ผมเดินทางเข้ามาเนี่ย
น่ะ ครับครับ
สัมผัสอยู่1วันคือรู้เลยว่าแต่ละอย่างเนี่ยคือเราให้ความรู้กันจริงๆ
ครับเป็นไงครับ ใช่ครับ
อย่างนี้สามารถติดต่อมาได้ที่สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานสุโขทัยได้เลย
ถ้าจังหวัดพิโลกมาที่ ได้เลยครับ
คือมาได้หมดเลยนะครับที่จริงเนี่ยมีทุกจังหวัดนะคุณผู้ชมสำหรับสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานประจำจังหวัดได้ทุกจังหวัดเลย
ครับครับ อืม
นี่ก็ถือว่าเป็นการเดินทางนะครับมาที่จังหวัดสุโขทัยแล้วก็มาดูในเรื่องของการพัฒนาศักยภาพของผู้ที่มีรายได้น้อยรวมไปถึงเป็นการต่อยอดอาชีพด้วยนะครับสำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์ด้วยที่มาร่วมพูดคุยในรายการนะครับ
หรือ ครับครับ ครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ
ครับผมรายการของเราครับวันนี้เนื้อหาสาระมีมากมาย แล้วก็เชื่อว่าคุณผู้ชมจะนำไปต่อยอดได้นะครับรวมไปถึงอย่างที่เราบอกคุณผู้ชมไปครับ ถ้าใครต้องการที่จะมาฝึกอาชีพเดินทางมาได้ครับ แล้วก็ติดต่อมาได้สำหรับสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดทุกจังหวัดเดินเข้าไปด้วยตัวเปล่าๆแล้วก็หัวใจที่อยากจะได้รับความรู้นี่แหละครับคุณผู้ชม
ครับ
วันนี้รายการกระปุกปัญญาก็หมดเวลาลงแล้วครับเราทั้งสองคนพร้อมทีมงานต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ